สวัสดีครับทุกท่านครับเสน่ห์โตโยต้านะครับวันนี้พามาดูรถแต่งออฟโรดนะครับเป็น 2.4 Entry คันนี้เป็น Revo 4 ประตูยกสูงสีขาวนะครับ 2.4 Entry 924,000 บาทนะครับคันนี้มีการอัปเกรดงานเป็นออฟโรดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการอัปเกรดงานออฟโรดจะเท่ขนาดไหนนะครับตัวกระจังหน้ามีการเปลี่ยนนะครับตัวนี้กระจังหน้าเป็นสไตล์ Tacoma นะครับไฟ LED สีดวงติดตลอดเวลานะครับที่รถขับเคลื่อนนะครับตัวอักษรแถวเรียงโตโยต้าเท่ๆแบบนี้เป็นสีเทานะครับกันชนด้านล่างเป็นสีเดิมครับมีเพิ่มแถบสีให้ด้วยเป็นสี3สีแบบนี้เท่ๆครับเป็นสไตล์ออสเตรเลียนั่นเองนะครับ ในเรื่องของไฟหน้านะครับทุกท่านนะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เหมือนเดิมนะครับไฟตัดหมอกเป็น LED เหมือนเดิมครับซึ่งตัวนี้ดีมากๆและได้เรื่องของความประหยัดไฟด้วยแล้วช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคิ้วโป่งล้อเป็นแบบเดิมนะครับเป็นคิ้วโป่งล้อสวยๆแบบนี้จากโตโยต้านะครับเจ้าตัวนี้มีการอัปเกรดนะครับจากล้อเดิมเป็นล้อลาย T02 ครับเป็นล้อสีทองมาพร้อมยางลาด้าเต็มซุ้มแบบนี้นะครับขนาดหน้ายางอยู่ที่ 265/60 R18 อันนี้หล่อเท่เหมือนเดิมฮะเซ็ตช่วงล่างไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับซึ่งมีความนุ่มอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นโครเมียมตัวอักษรโครเมียมมือจับโครเมียมไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับแต่ว่ามีการเพิ่มความ หล่อเท่เพิ่มขึ้นอีกในเรื่องของสติ๊กเกอร์ลายภูเขา Hilux Rugged X เท่ๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังมีการตกแต่งเป็น roll bar ขายาวเป็น roll bar เหล็กซึ่งใช้งานได้จริงและมีความทนมากๆนะครับชิ้นงานนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวมุมไฟท้ายมีการอัปเกรดหล่อๆมากขึ้นด้วยสติ๊กเกอร์ Rugged เท่ๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังไฟท้ายเป็น Full LED อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ได้เรื่องความสวยงามประหยัดไฟแล้วก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ Hilux Rugged Revo ทั้งหมดนี้เราไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับแต่ว่ามีการเพิ่มในเรื่องของนี่เลยครับ กล้องมองด้านหลังนะครับออกจอเดิมตรงนี้เราใส่เพิ่มให้คือแถมให้ลูกค้านะครับสิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือกันชนท้ายเดิมนะครับมีการเปลี่ยนนะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กพร้อมไฟถอย LED เท่ๆแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้ใช้งานได้อย่างจริงแล้วก็ มีความทนมากๆด้วยซึ่งเป็นเหล็กที่แข็งมากนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับหลังพวงมาลัยว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ภายในคันนี้นะผมมีการอัปเกรดจากเดิมเป็นเบาะผ้านะครับผมมีการเพิ่มเป็นเบาะหนัง GR version ให้ซึ่งมีความหล่อเท่แบบนี้เลยแผงประตูครับตกแต่งด้วยลายเคฟลาเท่ๆแบบนี้เป็นวัสดุ เคฟลาแบบนุ่มนะครับนี่ข้างในก็จะเป็นเบาะเท่แบบนี้เดิมเป็นเบาะผ้านะครับอัปเกรดให้เป็นเบาะ GR version ครับปีกเบาะเป็นลายเคฟลาพื้นเบาะเป็นหนังและเจาะรูระบายอากาศให้งานนี้เป็นงานตัดเย็บจากศูนย์โตโยต้าของเรานะครับมีการรับประกันงานให้ด้วยตรงนี้เล็กน้อยนะครับ Entry จะไม่มีแอร์ตอนหลังครับแต่ศูนย์โตโยต้าโคราชเราอัปเกรดเป็นแอร์ตอนหลังให้ได้ด้วยนะครับอันนี้เท่มากๆนะครับ แล้วก็กล้ารับประกันว่าเย็นทุกห้องโดยสารแน่นอน ด้านหลังตรงนี้นะครับหลังพวงมาลัยตำแหน่งค่อนข้างที่จะมีความพิเศษนะครับ ตรงนี้พวงมาลัย power พร้อมปุ่ม multi function นะฮะตัวนี้มี airbag 3 ลูกเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์ก็หล่อเท่เหมือนเดิมครับเป็นเข็มแล้วก็เป็นตัวอักษรสีขาวนะครับ หน้าจอรองรับ Android Auto Apple CarPlay พร้อม Touch Screen นะครับ แอร์เป็นแบบ manual นะครับ พอร์ตชาร์จมีให้ 2 พอร์ตที่วางแก้วมีให้มีพอร์ต USB ให้ด้วย 1 พอร์ตนะครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีด พร้อมโหมด Sequential ขับสนุกมากขึ้นนะฮะบวกลบเกียร์ตรงนี้เหมือนเกียร์ธรรมดาเลย มี Eco Mode ให้มี Power Mode ให้ Eco เน้นประหยัดน้ำมันและขับนุ่ม คุณผู้หญิงจะชอบมาก Power เน้นอัตราเร่งที่แรงและดีและขับสนุก มาดูเบาะนิดนึงครับ อยากนำเสนอหัวเบาะปากหมอนเป็นหัวหมอน GR เท่ๆทั้งซ้ายและขวาแบบนี้นะครับ พื้นเบาะออกแบบให้โอบกระชับ งานตัดเย็บไม่ใช่งานสวมครับเป็นงานตัดเย็บ แล้วก็พื้นเบาะมีการเจาะรูระบายอากาศให้ เวลาที่คุณเดินทางคุณลูกค้าจะไม่มีความเปียกชื้นนั่นเองนะครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้เซตนี้ทั้งหมดผมมีการแต่งและอัปเกรดจากศูนย์โตโยต้าโคราช1988 ให้ทั้งหมดนะครับ และงานทั้งหมดนี้ถ้าคุณลูกค้าออกรถกับเสน่ห์โตโยต้านะครับผมฟรีให้ทั้งคันแบบนี้เลยนะครับ พร้อมประกันชั้นหนึ่งฟิล์มแชมพูกับป้าย แล้วก็ทุกอย่างครับที่เป็น standard นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเซลล์เสน่ห์ได้เลยครับ ที่เบอร์โทร 0807989003 ผมรอดูแลทุกท่านอยู่นะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมมีการอัปเกรดงานแต่งหล่อสวยเท่แบบนี้เป็นระยะนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ